สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องน้ำก็มาพร้อมกับคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo รถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ Prerunner สำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด รุ่น สองจุดสี่ E Plus นะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่ชอบหน้าเดิมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สี่แถบนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เน้นราคาประหยัดสุดๆนะคะ เดี๋ยวตามน้องน้ำไปดูรอบๆคันกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของรอบๆคันนะคะ กระจกก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็โครเมียมให้อย่างดีนะคะ และสำหรับล้อนะคะ ดอกยางนะคะ ยางใหม่พร้อมใช้งานนะคะ ดอกยางยังจัดเต็มอยู่เลยนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็มีบันไดทางขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ มือจับมาพร้อมกับโครเมียมนะคะนี่ค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์ใหม่นะคะ เรียกว่าเป็นสีที่สวยแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายมากนะคะเหมือนที่บอกนะคะ รุ่นนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ เกียร์ออโต้ Prerunner นั่นเองนะคะ ด้านหลัง กันชนท้ายสวยงามลงตัวเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญรุ่น E นะคะ สองจุดสี่ E Plus นะคะ ออโต้ Prerunner นะคะ เดี๋ยวตามน้ำไปชมภายในตัวรถกันเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มต้นที่ภายในนะคะ ฝั่งคนขับกันบ้างสำหรับคันนี้ภายในรถนะคะ คอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำนั่นเอง แต่ในส่วนของเบาะมาพร้อมกับเบาะผ้าสีน้ำตาลเข้ม เรียกว่าสวยงามเลยทีเดียวค่ะสำหรับคันนี้ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็รักษาความสะอาดได้ง่ายด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในส่วนของกุญแจมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกสำรองนะคะ กุญแจรีโมทอีกสองดอกเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ใช้งานน้อยนะคะ เลขไมล์แค่เพียง อ่าเดี๋ยวน้ำสตาร์ทแล้วก็ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์เลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ สักครู่นะคะ ในส่วนของเลขไมล์นะคะ เลขไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ หรือว่าในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็มาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะควบคุมเครื่องเสียงนะคะ คันนี้นะคะ เรียกว่าสะดวกสบายมากๆ และที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเลยทีเดียวนะคะ ระบบความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยนะคะ เบลต์นะคะ มาให้ครบครันเลยทีเดียวค่ะ แผงประตูนะคะก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ เรียกว่าอำนวยความสะดวกให้สุดๆค่ะรุ่นนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ของสี่ประตูนะคะ Revo Prerunner คันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ กว้างขวางสะดวกสบายมากๆนะคะ นั่งได้ สามถึงสี่ ท่านเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าด้านหลังมากันแค่สองท่านนะคะ ก็สามารถใช้พนักพิงตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถวางแก้วน้ำวางเครื่องดื่มได้เลยนะคะ เรียกว่านั่งได้สะดวกสบายนะคะ ไม่อึดอัดเลยนะคะ ไปไปกันได้ทั้งครอบครัวแน่นอนค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ มาชมต่อกันในส่วนของห้องเครื่องสำหรับรุ่นนี้เหมือนที่บอกเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ และที่สำคัญในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ เลขคานรหัสคานสติกเกอร์นะคะ ก็ยังมีให้ครบนะคะน็อตตามจุดต่างๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะใดๆเลยนะคะ แผ่นเพจหรือว่ามาตรฐานมอกนะคะตัวอักษรตัวเลขต่างๆนะคะ ก็ยังมีให้ครบครันนะคะ หรือแม้กระทั่งในส่วนของฝากระโปรงมาพร้อมกับแผงกันความร้อน แล้วก็โลโก้โตโยต้าหัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ รับประกันรถ เดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ รับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ รถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ Prerunner ปี สองพันสิบเจ็ด รุ่น สองจุดสี่ อี นะคะ น้องน้ำขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ รีบโทรมาจัดจองได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า สาม สาม หก สาม เก้า โทรมาหาน้องน้ำได้เลยนะคะ และอย่าลืมแคปหน้าจอมารับสิทธิพิเศษโปรขับฟรีถึงเดือนกุมภาปีหน้า